สวัสดีครับ พ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ขอบคุณผู้ที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมครับ ช่องบุญหลายสายยาวครับ ยังอยู่กันที่บ้านชายต้อริมเขื่อนครับ บรรยากาศ เล่นน้ำครับของ ลูกๆหลานๆครับ เนต้าครับสนุกใหญ่เลยครับ กำลังขึ้น หงห่านใหญ่ครับ บ๊ายบาย โอ้ สนุกสนานเลยครับ น้ำสีเย็นจักหน่อยครับ คุณป้าให้กำลังใจอยู่ข้างๆครับ น้ำใสมากครับ น้ำใสพี่น้อง
โอ้ ตรงนี้เย็นมาก โอ้ พ่อนอนแล้ว
บอสโบให้กำลังใจอยู่ริมน้ำครับ
แม่ไม่ลงมาเล่นออกกำลังกายเหรอ
ลงไปเลยป้าหนึ่ง ลงเลย ลงเลย เด็กน้อยดิ้นใหญ่เลยครับ เด็กน้อยอยากลงอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ว้าว ให้ลุงแอดพาเล่นตรงนี้นี่ เอาให้ลูก
ลงที่ลายอนขา
ให้คุณแม่พาลงอ่ะ
สระลึก 1.3 เมตร แม่ สระลึก 1.3 เมตร 1.30 เมตร แม่
ระวังลื่นนะบอส อ้าวคุณแม่ โอ้จ้า อ้าวเบียร์ลาวแช่เลย
มันดูดมือ เนี่ยมันจะไปตรงนี้ งดความแล้วไง ใส่หัวก่อน นี่ใส่นี้ลงมา
นู่น
ว่ายน้ำไม่เป็นหรือเปล่าวะปั๊มผมเนี่ย
ทำอะไรครับ อ๋อกินอะไรร้อนๆคือบ่ต้มน้ำสดโลสัน
ไหน
ทางนี้ทำอะไรเอ่ย โอ้ อันนี้คือมันกระแดะใช่ไหมครับ
มันก็แหละ
อยู่บ้านนอกกับมันทอดนี่ละเข้าเมืองอะเฟรนช์ฟรายเพิ่นว่า ก็มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะ
ถามเลยไหมคะ
โอ้
เนี่ยเขาชั้นนี่เลยเยอะเลยเนี่ย
อันนี้คือ
เตรียมบอลแล้ว
น้ำ ชาบูนะครับ อ้าวลูกสาว คือเปิดเพลงฟังกับ
เปิดเลยนะ เขาให้ออกไปตั้งข้างนอกได้นะคะ
นั่ง ตั้งนี่แหละ บรรยากาศเริ่มจะโพล้เพล้แล้วครับ เด็กน้อยๆก็เล่นน้ำกันสักพักใหญ่แล้วครับ เด็กน้อยๆ อาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้ว โห ขึ้นเตียงนอนแล้ว หนูนอนตรงไหน พี่เมย์ เรียกสิพี่เมย์ พี่เมย์จ๋า โอ้โห กระโดดครับ
DJ Jeffrey.
มาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เป็นบรรยากาศที่พัก ลมเย็นพี่น้อง ลมเย็น ลมวอยวอยครับ อากาศอยู่ประมาณ 18-19 องศาครับ ค่ำคืนนี้น่าจะหนาวเติบอยู่นะครับ ที่อุบลราชธานีครับ อยู่กันที่บ้านชายต้อริมเขื่อนสิรินธรพี่น้อง หงส์ห่านเฮาก็ยังอยู่คือเก่านะครับ บ่อน้ำ บ่อสระน้ำครับ อยากเล่นอยู่ครับ แต่ว่ามันเย็นจ่อยๆ พี่น้อง เย็นจ่อยๆ เลยทีเดียว เนี่ยบรรยากาศครับ ตกแต่งไฟประดับไฟไว้สวยงามนะครับ เป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นครับ มีโอกาสก็แวะมาพักได้นะพี่น้อง ไปเบิ่งโดยรอบนะฮะ ตอนนี้ทีมงานเฮากะกำลัง บ่ว่าจะเป็นชาบู บ่ว่าจะเป็นหมูกระทะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ จัดไว้สวยงามนะครับ มีเสียงเพลงครับ นี่ฮะ พาชมพี่น้อง พาชมโดยรอบนะฮะ ยามค่ำคืนครับ แสงพระจันทร์พี่น้องพุ้นครับ พระจันทร์ เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปเบิ่งนะฮะ บ่ได้ตั้งค่าไว้ให้ชัดนะครับ ก็เลยอาจจะบ่ชัดเจนปานใด นี่แหละครับบรรยากาศโดยรวมพี่น้องครับ สายลมต้นพูดังต่ำนะ สายลมต้นพูดังต่ำ เฮ็ดจั่งใดก่อ ถ่ายรูปคู่บ่
ว่าเกลียดมันเลยเนี่ย
บ่เอา บ่เอา เปียกหนาว
โอ้ย เกลียดลง กันไป โอเค
บรรยากาศคึกคักครับ สายลมต้นพูดังต่ำ
ชื่อเด้อ
โอ้โห มุมนี้สวยนะครับ
ให้มันสมกับปีกนก
บรรยากาศ
ได้จ้ะ
บรรยากาศเป็นแบบมินิบาร์
เออ
เออ ใช่เนาะ มัน
เก็บภาพ เก็บภาพ กึ่งผับนะช่วงนี้
ใช่ ใช่
เป็นแบบเพื่อชีวิต
โอ้ย มองไม่เห็นหน้าเลย มัน
ใช่ มืดอะ ต้องตั้งสว่างตรงหน้า
ตั้ง
โอ้ มีเค้กด้วย
ตรงนี้เหรอ
โอ้โห เขาทำมาคือมากเลยอ่ะ นี่คือมากเลย
ไม่ได้เลย
โอ้ เนต้าเป่าเค้กได้เลยนะเนี่ย
ไม่ได้นะ มืดมาก
มันถึง
มีเค้กปลอมด้วย
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจ
ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กอไก่ ขอไข่ในเรา ขอขวดกองเรา คอควายเข้านา ขอคนครึ่งกลาง ขอระฆังกลางฟ้า ของูใจกล้า ขอจานชัย